ที่เห็นนี้คือ สภาพในบริเวณสนามเด็กเล่นพุทธมณฑล น้ำท่วมมากประมาณเกือบ2 เมตร ตรงนี้เป็นที่ต่ำอยู่แล้วพอท่วมจริงประมาณเกือบ2 เมตรสูงมาก ต้นไม้ตายหลายต้นเจ้าหน้าที่ก็เลยต้องตัด เนี่ยต้นไม้หลายต้น เจ้าหน้าที่ต้องตัดเอาเป็น ทำเป็นถ่านเป็นฟืน บางต้นก็รอดบางต้นก็ไม่รอดนี่ สนามเด็กเล่น พุทธมณฑล พวกของที่เป็นเหล็กเสียหายแต่คงเป็นสิ่งที่เป็นพลาสติกก็ไม่เป็นไรก็ยังอยู่ได้
บอล ตามพี่ทันเลย
ดูจากร่องรอยแล้วสูงประมาณ2 เมตรนะบริเวณนี้ เพราะตรงนี้เป็นที่ต่ำ ท่วมประมาณ1 เดือน แต่สิ่งที่เป็นพลาสติกไม่เป็นไร ส่วนที่เป็นเหล็กนี่พัง ผุ เล่นไม่ได้